หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบจ่อโละขายตรงยาแผนโบราณอ้างไฟบังคับจัดระเบียบขายตรงคปภ.สั่งล้างบางประกันนอกรีด ตุนเงินกองทุนรับมือบริษัทล้ม เปิดเคล็ดลับความสำเร็จมนุษย์เครือข่ายสำเร็จได้เพราะตั้งใจบวกความเพียรพยายาม ปุ๋ยบัวทิพย์เปิดเกมรุกเครือข่ายเกษตรประกาศยึดพื้นที่หวังครองใจเกษตรกรไทย ระบบค้าส่งค้าปลีกเครื่องรวนเหตุวิกฤตกำลังซื้อผู้บริโภคลด ธุรกิจแฟชั่นไทยตอบโจทย์ได้อย่างไรบนเวทีเซี่ยงไฮ้เมืองผู้นำธุรกิจแฟชั่นแห่งเอเชีย ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ในงานสถาปนิกปี 57 นะคะ ส่วนปีนี้แต่ละบูธจะมีนวัตกรรมเด่นๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น เดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศพร้อมตัวอย่างบูธมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
อันนี้วิศวกรผู้รับเหมานักพัฒนาที่ดิน มัณฑนากรนะครับ ตลอดจนผู้ดูแลรักษาอาคาร นะครับ กลุ่มนี้ที่มาดูงานเนี่ยจะมาดูอย่างเอาจริงเอาจัง นะครับ มาดูว่าเทรนด์ของสินค้าเทรนด์ของเทคโนโลยีเป็นอย่างไร รวมไปถึงการเข้าร่วมสัมมนาของทางสมาคมที่จัดส่วนนี้เราจะนำเสนอทางด้านผลิตภัณฑ์ที่ประหยัดพลังงาน และรักษาสภาพแวดล้อมนะอันนี้จะอยู่ที่โซนหนึ่งฮอลหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่แตกต่างจากปีที่แล้วในเรื่องของการจัดพื้นที่ แต่โดยธรรมชาติแล้วแต่ละปีก็จะมีนวัตกรรม มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆมาร่วมแสดงเยอะแยะมากมายนับร้อยๆรายการครับ
ปีเราจะมี message นี้ตลอด เราก็จะมีกระดาษ ซึ่งเราก็ไปบริจาคเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ เราพยายามที่นี่คือเนื้อของงานนิทรรศการ เนื้อของวัสดุที่พี่เต่าพูดก็คือว่า ตอนนี้ทั้งโลกมันไม่ใช่เทรนด์อะผมว่ามันเป็นความเป็นจริงที่ว่าทุกคนยอมรับว่า เมื่อวานที่ร้อนที่สุดเนี่ยพวกคุณใช้แอร์เท่าไหร่ แล้วบ้านบางบ้านเขาไม่ร้อนเท่าบ้านคุณเนี่ยทำไมเขาไม่ร้อนเท่าบ้านคุณ คุณต้องไปถามตัวเองแล้วคุณอยู่ยังไงทำไมบ้านคุณร้อนกว่าบ้านคนอื่น แล้วคุณต้องติดแอร์ตลอดเวลา แล้วพ่นความร้อนลงไปในสนาม สนามหญ้ายังร้อนเลยเนี่ยมันผิดแล้ว
Design for All คือเพื่อทุกคนนะครับก็เราก็จะได้เห็นว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่า สำหรับคนที่ต้องใช้รถเข็นหรือผู้สูงอายุนะฮะคนที่บาดเจ็บเนี่ยก็ มันก็จะมีวิธีการออกแบบที่ให้สามารถอยู่ในทาวน์เฮาส์ได้ช่วยเหลือตัวเองได้มากมากที่สุดนะฮะนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งในนิทรรศการเรามี หรือเรามีผลงานสถาปัตยกรรมดีเด่นนะฮะเดี๋ยวอาจไปเดินชมกันนะครับ แล้วก็ นิทรรศการผลงานของสถาปนิกต่างๆนะครับก็เราก็จะได้เห็นว่าเขามีวิธีการทำงานหรืองานออกแบบยังไงรวมทั้งคลินิกหมอบ้านนะครับ
พิเศษก็พิเศษเหมือนทุกปีนะครับก็มีอะไรพิเศษอยู่เรื่อยๆผมคิดว่าปีนี้มีผู้แสดงสินค้าจากต่างประเทศมาร่วมงานพอสมควร ปีก่อนๆเขาก็ตอนแรกเราก็ห่วงว่าสถานการณ์การเมืองจะทำให้ในที่สุดเขาก็มากันนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่างานเรามันก็จะทำให้ชีวิตเราดำเนินต่อไปได้อย่างดี ไม่มีงานซะเลยแบบเราก็อาจจะไปเครียดอยู่กับบรรยากาศในประเทศนะครับ ส่วนสถาปนิกครบ 80 ปีปีนี้สมาคมสถาปนิกสยามก็กลับมาเล่าเรื่องให้ฟังอีกครั้งว่า สถาปนิกมีบทบาทอะไรในสังคมนะครับมีความสำคัญยังไงกับงานออกแบบของท่านนะครับและสถาปัตยกรรมที่ดีๆมันแตกต่างจากสถาปัตยกรรมที่ไม่ดีตรงไหน เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มแยกแยะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ สมาคมก็รันมาครบ 80 ปีแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นบรมครูมาจนถึงรุ่นหลังๆก็จะมีคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็นวิชาชีพที่ มีคนไม่มากนักนะครับมีคนหมื่นกว่าคนกับคนภายใน60ล้านคนมีคนแค่หมื่นกว่าคนเป็นสถาปนิกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสก็ลองใช้สถาปนิกดูแล้วจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นประเทศในภูมิภาคใกล้เคียงนะครับจีนมาเลเซีย มาเยอะแล้วก็มีออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีสิงคโปร์มาเล็กน้อยไต้หวันก็มีนะครับเขามาปีที่แล้วในระดับหนึ่งแล้วเขาประสบความสำเร็จเมื่อเขาเอาของมาเพราะว่าตลาดเมืองไทยก็ใหญ่ขึ้น แล้วหลายหลายครั้งที่เขาใช้ตลาดของเราเป็นฐานในการส่งออกไปในประเทศภูมิภาคเช่น ใน ASEAN Economic Cooperation เนี่ย ถ้าใช้ไทยเป็นฐานพม่าลาว ใช่ไหมฮะเขมรนะครับแม้ว่าพม่ากับลาวจะใกล้จีนมากกว่าแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าการเข้ามาตั้งฐานในเมืองไทยเพื่อจะเทรดออกไปเนี่ย มันอาจจะคล่องตัวกว่านะครับ ความคาดหวังคือขอให้คนมาแล้วได้อะไรกลับไปนะครับเราไม่เคยคาดหวังเป็นเรื่องของตัวเลขว่าต้องคนต้องเยอะรถต้องติด เราต้องการคนที่อยากได้ข้อมูลข่าวสารความรู้ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะครับเพราะว่างานสถาปัตยกรรม สิ่งที่พวกคุณเห็นนี่มันเป็นสิ่งที่แวดล้อมตัวเราอยู่เรื่องของห้องเรื่องของหลังคาเรื่องของห้องน้ำเรื่องของประตูเรื่องของสุขภัณฑ์ นะครับเรื่องของกระจกเรื่องของการกันความร้อน การ ทำยังไงห้องน้ำจะไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันของใกล้ตัวทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมเชื่อว่าถ้าใครมาแล้วได้ไปปีหน้าก็มาอีก เรามีแฟนคลับนะครับคนมางานสถาปนิกเนี่ยมากันอยู่ประจำเลย บางคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการเลยแต่ชอบมาดู ดูแล้วสบายใจได้ความรู้ ก็กังวลครับแต่ว่าไม่ได้กังวลมากเพราะว่าผมเชื่อว่าเราก็ประเทศเราก็เดินต่อไปนะครับเราจะ มีความเห็นที่ไม่ตรงกันก็แสดงความออกความเห็นกัน แบบสุภาพนะครับอย่างที่ก็ทำกันอยู่แล้วก็ ก็เบรกมาได้ครับหลายๆคนก็ไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นตลอดเวลานะครับก็แวะมาได้ นะครับก็มาเถอะครับงานสถาปนิกจัดทุกปีนะครับกลายเป็นงานประจำปีของพวกเราไปแล้วก็ มีคนจำนวนมาก 300,000 กว่าคนนะครับที่มางานของเราเนี่ยทุกปีในตลอดระยะเวลา6วัน ก็ทุกคนก็จะได้อะไรกลับไปนะครับลองมาสักครั้งถ้าใครยังไม่เคยมา จะค้นพบเลยว่ามันเป็นเทรดโชว์ที่มีสาระแล้ว ก็บันเทิงด้วยนะครับ
ในงานสถาปนิกนี้ปีนี้ Maxma ก็มีสินค้ามาโชว์หลายตัวนะครับ ก็มีฟิล์ม ประหยัดพลังงานนะครับ หรือว่าฟิล์มกันร้อนเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งแบบที่เป็นนาโนเซรามิกแล้วก็แบบที่เป็นโลหะนะครับ แล้วยังมีฟิล์มนิรภัยด้วยกับฟิล์มตกแต่งอาคาร แล้วก็ มีในส่วนของม่านฟิล์มนะครับ ม่านประหยัดพลังงาน ซึ่งใช้แทนม่านม้วนที่เป็นแบบผ้าทั่วๆไปนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบฟิล์มก็สามารถช่วยป้องกันความร้อน แล้วก็สามารถทำให้ มองเห็นภายนอกได้ชัดเจนกว่าผ้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดเลยที่เอามาโชว์ในวันนี้ก็คือเป็นฟิล์ม ป้องกันรอยสำหรับเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาแพงอย่างเฟอร์นิเจอร์ไม้ นะครับ ก็ปิดเอาฟิล์มใสๆตัวนี้นะครับ ปิดบนผิว หน้าของโต๊ะหรือของเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพื่อป้องกันรอย แล้วก็รักษาสีของเฟอร์นิเจอร์ให้อยู่นานนะครับ ก็คาดหวังว่าจะเป็นที่ รู้จักมากขึ้นนะครับ ทั้งในส่วนของแบรนด์ แล้วก็ได้รู้จักกับทางสถาปนิกรวมไปถึงผู้ใช้เจ้าของบ้านทั่วไปนะครับว่ามีสินค้า ใหม่ๆ อย่างเช่นเรื่องของการกันรอยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ซึ่ง ยังไม่ค่อยเห็นในตลาดนะครับ ตอนนี้ยังโฟกัสไปที่เรื่องของฟิล์มติดกระจกนะครับ แล้วก็เรื่องของการลดความร้อนก็คืออย่างม่าน แล้วก็ยังแตกไปในลายของเรื่องของการป้องกันรอย ก็ตอนนี้ก็ยังโฟกัสมาที่ สินค้า 3 ตัวหลักๆ นี้ก่อนครับ ถ้าเป็นงานสถาปนิกปกติ ผมว่าปกติก็จะไม่เหมือนกับงานรถยนต์ทั่วไปที่เราเคยออกก็จะเป็นกลุ่มหลักอยู่แล้วที่แบบพวกสถาปนิกหรือเจ้าของบ้านโดยเฉพาะ คือพวกที่มีความต้องการ จะมาเดินโดยตรงอยู่แล้ว ก็ผมว่า กระทบก็คงไม่เยอะครับแล้วจริงๆแล้วเราสื่อสารกับสถาปนิกในกรณีที่ว่าอยากให้เห็นว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างเผื่อในอนาคตถ้าเขามีโอกาสได้ใช้ ก็อาจจะคิดถึงสินค้าของ Maxma ไตรมาสแรกปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วไตรมาสแรก ปีนี้ยังสู้ไม่ค่อยได้อย่างที่เรารู้ว่าทั้งสถานการณ์ การเมืองที่ยังไม่ค่อยนิ่งแล้วก็ ปัญหาของเรื่อง รถคันแรกรถใหม่ออกน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กระทบครับแต่เราก็พยายาม เน้นในส่วนของ งานอาคารเพิ่มขึ้นด้วยซึ่งก็ตอบรับดีครับแล้วก็สำหรับอากาศร้อนๆหน้าร้อนอย่างนี้ ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆครับ Maxma จะเป็นฟิล์มที่ยังไม่ค่อยคุ้นหูนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเปิดมากว่า10ปีแล้ว แล้วก็นำเข้าจาก โรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็มีสินค้ามีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพ เรามั่นใจว่าสู้กับแบรนด์ดังๆได้ทุกยี่ห้อนะครับก็อยากให้ลอง ทดลองใช้กันดูนะครับ Maxma Film ครับขอบคุณครับ